สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สามสิบ กันยาถึง หก ตุลาซึ่งจะเป็นการเปิดเผย สถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะครับ มา ชาวราศีกรกฎโอเค ชาวราศีกรกฎมาครับ คุณได้ อือหือ <laughs> ในปัจจุบันคุณได้ Two of Cups นะ น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะพูดกันนะฮะ โอเค พลังงานใน ภาพรวมคุณได้ Eight of Cups นะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ การเริ่มต้นมิตรภาพครั้งใหม่เกิดขึ้นแล้วด้วยพลังงานของ Eight of Cups โอเค พลังงานในอดีตนะฮะ คุณได้ Princess of Cups Princess of Swords และ Six of Cups ในอดีตเนี่ยดูดีมากๆเลยนะฮะ Too good to be true นะฮะ หรืออาจจะเป็น true ก็ได้นะ คือผมรู้สึกว่า ถ้าจะใช้คำพูดสำหรับสัปดาห์นี้ของชาวราศีกรกฎก็คือ ฉันเคยดีกว่านี้นะฮะ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยดีสู้ในอดีตไม่ได้ ในอดีตคุณได้ทั้ง Princess of Cups ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ Princess of Swords ดีในเรื่องของการตัดสินใจความคิด และก็เรื่องของการเงินการการตัดสินใจการลงทุนนะครับ แล้วได้ Six of Cups Six of Cups คืออะไรครับ Six of Cups คือ not not nostalgic นะฮะ nostalgic moment ก็คือ ภาพที่มันติดอยู่ในดีอ่ะในในภาพที่ดีความสำเร็จหรือว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก status quo status quo status quo คือเหมือนกับบรรทัดฐานใช่ไหมเหมือนภาษาไทยน่าจะเรียกว่าบรรทัดฐาน entitlement ในลักษณะนั้น ไม่ว่าจะเรื่องงานก็ตาม เรื่องของการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตามนะ เหมือนกับยัง living the dream ยังอยู่ในติดอยู่ในในภาพนั้นอยู่ ปัจจุบันคุณได้ The Judgment Three of Pentacles Two of Cups เวลา Three of Pentacles Two of Cups มานี่เป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์เนี่ยมีผลกระทบต่อการเงิน หรือการเงินเนี่ยมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์นะฮะ โอเคไหม <laughs> พลังงานในอนาคตคุณได้ Eight of Swords และ Ten of Pentacles The Lover ว้าว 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 สำหรับอนาคตอันใกล้จะเป็นตัวกำหนดภาพที่สำคัญของความสัมพันธ์และ เรื่องของการเงินของคุณ คุณได้ The Lovers คุณได้ Ten of Pentacles และคุณได้ Eight of Swords ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า คุณเองในอนาคตอันใกล้เนี่ยตัวคุณเองจะ balance ให้ถูกต้องระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์การตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้ถูกต้องและดีและเรื่องของ การเงิน คือคุณคุณจะทำเอ่อเขาเรียกอะไรคุณจะผลักดันทั้งสองเรื่องนี้ไปอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นถูกต้องถูกเขาเรียกตามครรลองคองธรรมหรือถูกถูกต้องแล้วก็ควร แล้วก็จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์และทั้งในเรื่องของการเงินนะฮะอืมค่อนข้างดีเลยนะโอเค เยี่ยม โอเคสำหรับในพลังงานจักรวาลนะฮะซึ่งเป็นพลังงานภาพรวมเนี่ย สำหรับสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยได้ย้ายเข้าในราศีตุลธาตุลมเรียบร้อยนะฮะพอเราอยู่ในพลังงานของธาตุธาตุลมราศีตุลนะฮะเดือนตุลาคราวนี้ เวลาดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีตุลเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีเรื่องที่ตัวคุณเองได้รับผลกระทบจากคนแวดล้อมนะฮะเพื่อนฝูง ภรรยาสามีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับผมหรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเพื่อนร่วมงานนะฮะค่อนข้างเยอะแล้วในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คุณเองจะต้องพูดเยอะตัดสินใจเยอะเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีดาวอาทิตย์เข้าไปก่อนแล้วอยู่ในราศีตุลนะครับเสร็จแล้วดาวพุธ ได้เข้าราศีตุลตามมาติดๆกันเลยนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีช่วงราศีโทษทีดาวพุธเนี่ยทับกับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่า Mercury Cazimi ก็คืออยู่ใกล้กันมากแล้วจะใช้พลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองอาจจะต้องเจรจาต่อรองนะครับมีการพูดคุยรวมไปถึงถ้าเกิดคุณเจอศัตรูนะฮะคุณเองก็อาจจะต้องมีมีการพูดคุยหรือเขาเรียกว่าอะไรชี้แจงทะเลาะแวะทะเลาะเบาะแว้งนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับ ในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็มี South Node หรือว่าดาวเกตนะฮะโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจะเรียกดาวเกตว่า South Node ซึ่ง South Node เนี่ยในโหราศาสตร์ตะวันตกจะหมายถึงเรื่องของการปิดปิดไซเคิลของกระบวนการสถานการณ์นะฮะอาจจะเป็นการปิดเรื่องของงานปิดเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะคือพูดง่ายๆว่าถ้าใครอยู่ในสภาวะเนี้ยเดือนนี้จะเจอสภาวะที่เหมือนกับมีคนภายนอกเนี่ยกดดันคุณอยู่แล้วให้คุณเองต้องตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญเพราะว่าจะมีเรื่องราวของคนภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะบางส่วนของคุณจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะฮะพูดพูดไปแล้วในส่วนของดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็หมายถึงเรื่องของการค้าขายนะครับผม เอ่อเวลาดาวอาทิตย์ทับกับดาวพุธเนี่ย ค้าขายจะดีขึ้นนะฮะเหมือนกับ คุณเองดาวพุธมันหมายถึง commerce หมายถึงการค้าขายเพราะฉะนั้นเเวลามีดาวอาทิตย์เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็เหมือนกับจะทำมาค้าคล่องขึ้นขายของนะฮะโดยเฉพาะคนที่ขายของนะครับก็จะทำมาค้าคล่องขายของมากขึ้นในส่วนของพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงนี้จะ slow down นิดหนึ่งเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันหมายถึง ทรัพย์สินหรือว่าการค้าขายที่เป็นสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ได้อย่างเงี้ยรถยนต์หรือว่า พวก ข้าวของต่างๆอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะฝืดนิดนึง แล้วก็จะเหมือนกับต้องพยายามมากขึ้นเพื่อที่จะปิดโปรเจกต์มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้น มีการบ้านนะฮะสำหรับคนที่เป็นนายหน้าพวกอสังหาริมทรัพย์ เป็นพวก realtor นะฮะใครที่อยู่อเมริกานะฮะเป็นพวก realtor หรือว่าเป็นพวกที่ต้องเจรจาในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องทุ่มเทมากหน่อย แล้วมันมีคือดาวเกตอันนึงที่ผม ส่วนใหญ่ผมจะพูดไว้เลยก็คือ เวลามีดาวเกตหรือ South Node เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันกับดาวอาทิตย์หรือดาวพุธเนี่ย ก็จะหมายถึง deadline เพราะฉะนั้นมันก็จะมีงานอะไรกันต่างๆ ที่เข้ามาให้คุณเองต้องทำให้คุณเองต้องตัดสินใจ ให้คุณเองต้องเอ่อเจรจาต่อรองนะครับผมนี่คือประเด็นแรกนะฮะประเด็นที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดกัน อันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออยากจะรู้ว่าฉันจะเอายังไงกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะโดยเฉพาะเป็นความสัมพันธ์ที่ผมเรียกว่า intimate relationship ก็คือความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนกับ เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากัน หรือว่าเริ่มคบกันเพิ่งเพิ่งเริ่มก็ตาม หรือว่าคบกันมานานแล้ว หรือว่าคบกันมาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่มีstatus ให้กันนะฮะฟังดีๆนะครับ ใน aspect ที่สอง หรือเกณฑ์ที่สองของผมเนี่ย ในเดือนนี้นะฮะ ในสัปดาห์นี้ ดาว Mercury นะฮะแล้วก็ดาว Venus เนี่ยคือจะส่งผลกันนะฮะอย่างมีนัยยะสำคัญ ดาววีนัสหรือดาวศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาดาว ศุกร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกมักจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องของการ จะพูดว่าไงดีความสัมพันธ์ลับๆความลับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรดี เราสองสามคนนะฮะพวกรักสามเศร้าเราสามคนนะฮะหรือว่ามือที่สามเข้ามานะครับผมมีคนถามผมมาเหมือนกันว่าเอ๊ะไอตัวมือที่สามกับรักสามเศร้ามันแตกต่างกันยังไงฟังดูเผินๆเหมือนกับจะใกล้เคียงกันใช่ไหมไม่เหมือนกันครับ คือถ้ารักสามเศร้าเนี่ยเป็นลักษณะที่คุณเองยังไม่ได้ตัดสินใจตกลงปรงใจกับใครก็คือเป็น triangle เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปกับใครหรือใครจะมากับเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น มือที่สามเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองมี intimate relationship มีมีคู่อยู่แล้วคู่นะแล้วมีคนเข้ามาแทรกนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คือเกิดปัญหาได้นะทั้งสองส่วนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในส่วนของดาวพุธดาวพุธเป็นส่วนของเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองอย่างที่ผมบอกแล้วแล้วมันอยู่ในราศีตุลซึ่งราศีตุลหมายถึงคนรอบข้างสภาพแวดล้อมผมรู้สึกว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเหมือนกับ มี มีเรื่องราวให้คุณเองต้องไปพิจารณาส่วนอื่นและทำให้ตัวคุณเอง เปลี่ยนการตัดสินใจซึ่งจริงๆแล้วปกติแล้วคุณเองควรจะตัดสินใจได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่ามีคนภายนอกเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามากดดันเข้ามาเปลี่ยนปัจจัยต่างๆในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ไอ้ส่วนของผลลัพธ์หรือว่า เอ่อ final decision หรือการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยถูกเปลี่ยนไปจากบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นต้องลองดูครับว่าคุณเองจะจะตั้งธงว่าคุณเองจะจัดการความสัมพันธ์ของคุณยังไงแล้วคุณเองจะจัดสรรจะจะจัดสรรส่วนที่เป็นเรื่องของความคิดเห็นหรือว่า แนวโน้มหรือคำแนะนำจากคนรอบข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองอาจจะต้องพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณคุณเองต้องการคุณเนี่ยหมายถึงอะไรครับ you เนี่ยไม่ใช่หมายถึงแค่คุณคนเดียวแต่หมายถึงคู่ของคุณด้วยนะเพราะว่าการตัดสินใจในเรื่องคู่ของคุณแล้วก็คนที่อยู่รอบๆเขานะฮะคุณที่อยู่รอบๆเขาคนที่อยู่รอบๆคุณอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้อาจจะเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้และรวมถึงเพื่อนของคู่ของคุณแล้วก็ญาติพี่น้องของเพื่อน ญาติพี่น้องของคู่ของคุณด้วยเพราะฉะนั้น เวลา เวลาพลังงานต่างๆมันอยู่ในราศีตุลเนี่ย มันจะเขาเรียกอะไรดีมันจะค่อนข้างยากเพราะว่าตัวคุณเองจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงประเด็นที่เกิดจากบุคคลภายนอกได้เลยนะมันเหมือนจะจะอีลุงตุงนางหน่อยสำหรับ ในเดือนนี้นะโอเคไหมในสัปดาห์นี้ยิ่งยิ่งเขาเรียกว่าอะไร intense หรือว่าเข้มข้นเพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันมันทับกันนะครับผมที่เจ็ดองศาด้วยนะฮะโอเค แล้วก็ปิดท้ายนิดนึงนะพูดไปเรียบร้อยเรื่องของภาพรวมเพื่อพูดเรื่องของความสัมพันธ์อีกอันนึงนะฮะที่พลาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของดาวพฤหัสหมายถึงเรื่องของการเงินหมายถึงเรื่องของการงานการเขาเรียกอะไรการความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะฮะตอนนี้เนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาราศีเมถุนซึ่ง ยี่สิบเอ็ด องศาราศีเมถุนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อค้าขายแน่นอนผมรู้สึกว่าจะมีโอกาสโดยเฉพาะใครที่ ขายพวกออนไลน์นะครับผมเพราะว่าเวลาอยู่ในเจมีไนน์หรือว่าราศีเมถุนเนี่ย หมายถึงเรื่องของเอ่อ innovation หมายถึงเรื่องของการเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นอาจจะมีโชคลาภหรืออาจจะมีเขาเรียกอะไรดี ถ้าพูดให้มันเข้ากับบริบทนะฮะก็อาจจะเป็นพวกพวก หวยออนไลน์อ่ะอันนี้ก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสมันหมายถึงโชคมันหมายถึงลาภลอยใช่ไหมแล้วอยู่ในราศีเมถุนก็หมายถึง นวัตกรรมหมายถึงออนไลน์นะในในลักษณะนั้นสำหรับใครที่ไม่ได้เสี่ยงโชคเนี่ยก็หมายถึงคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากการเดินทางอ่ะบางคนเดินทางเดินทางโดยอะไรเดินทางโดยทางอากาศนะฮะคือบินไป <laughs> ไม่ใช่คือ ในทางเขาเรียกอะไรเดินทางด้วยเครื่องบินนะฮะการการเดินทางโดยเครื่องบินหรือการเดินทางโดยทางอากาศทั้งหลายนะครับผมก็จะอาจจะมีเกณฑ์ที่ที่จะโชคดีนะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการที่ใครที่อยู่ในราศีเมถุนนะฮะคุณเองก็จะเจรจาและประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ในเดือนตุลาเนี้ยตัวคุณเองจะรู้สึกว่าเงินของคุณเนี่ยจะเริ่มเขาเรียกอะไรเป็นเขาเรียกอะไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีมีมีมั่งนะฮะขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองเป็นยังไงถ้าตัวคุณเองอยู่ในสภาพที่การเงินค่อนข้างดีแล้วเนี่ยมันก็จะดีขึ้นถ้าเกิดตัวคุณเองรอจังหวะที่มันจะฟื้นตัวในส่วนของเดือนตุลาเนี่ยมันก็จะฟื้นตัวขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าสำหรับชาวราศีเมถุนนี่ถือว่าดีนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะแน่นอนครับว่าชาวราศีเมถุนสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือต้องระมัดระวังก็คือชาวราศีธนูชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินเนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณเองอาจจะต้องเอาเงินของตัวเองไปจ่ายให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นพลังงานจักรวาลในภาพรวมสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยคือดาเขาเรียกอะไรราศีธนูเนี่ยจะจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับผมหรือ จริงๆอาจจะเป็นลักษณะที่คุณเองอาจจะได้เงินแต่อาจจะได้เงินจากคนที่เป็นราศีเมถุนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเช็คดูว่า ใครคือราศีเมถุนในชีวิตคุณนะฮะเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่าเป็นแฟนคุณหรือเปล่าเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่คุณหรือเปล่านะฮะเออเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยจะนำโชคดีมาให้นะฮะโอเคป่ะในเมื่อเราเขาเรียกอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้มีเกณฑ์ตรงนั้นเราก็ไปหาคนที่มีเกณฑ์มาอยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราจะได้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับผมโอเคในส่วนของสองราศีที่ต้องระมัดระวังนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมอ่ะราศีตุลนะฮะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะในส่วนของโชคลาภอาจจะกลายเป็นทุกขลาภนะครับผมเพราะงั้น อย่าไปเน้นมากละกันนะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเสี่ยงโชคเท่าที่ตัวคุณเองพอจะเขาเรียก เสียได้นะเขาเรียกว่าอะไรเดีย เสี่ยงโชคเท่าเท่าที่คุณคิดว่าคุณเองจะยอมให้มันเสียไปได้นะครับผมห้าเหรียญสิบเหรียญเอ่อแล้วแต่ฮะว่าคุณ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 เสี่ยงโชคเท่าไหร่คุณก็ใช้ตรงนั้นไปนะครับผมอย่าไปลงมากนะอาจจะอันตรายได้อีกราศีหนึ่งที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะฮะก็คือราศีกุมนะฮะเป็นลักษณะทุกขลาภเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเขาเรียกอะไรสองราศีนี้ก็คือราศีตุลกับราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องเรื่องของโชคเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ คิดเยอะนิดนึงนะฮะโอเคไหมและนั่นคือพลังงานของโหราศาสตร์ที่เอามาฝากในสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของ จักรวาลในส่วนของ Oracle นิดนึงนะฮะไปดูซิว่า Oracle มีอะไรจะบอกคุณนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ โอเค มีคนถามนะฮะว่า Star Seed Oracle เนี่ยมันเจ๋งยังไงนะ เอออันที่หนึ่งเลยนะฮะเจ๋งยังไง อันที่หนึ่งคือผมชอบนะฮะอันที่สองคือในพลังงานจักรวาลในส่วนนี้เนี่ย เราต้องดูว่า Star Seed คืออะไร Star คืออะไร Star คือดวงดาวใช่ไหมคือดาวฤกษ์ใช่ไหมโอเคแล้วก็ Seed หมายถึงอะไรเมล็ดพันธุ์มันหมายถึง Star Seed นี่หมายถึงเมล็ดพันธุ์ของดวงดาวมันทำให้ มันทำให้เป็นตัวแทนพลังงานของจักรวาลตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะก็คือการจุติการเกิดเนี่ยแหละไปจนถึงการดับเออมันหมายถึงครบวงจรเพราะฉะนั้นนั่นแหละสิ่งที่ผมชอบในส่วนของ Star Seed ในความหมายเบื้องลึกของมันนะฮะจริงๆอธิบายยาวกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครสงสัยก็อาจจะ ไว้อธิบายต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะแต่ว่า หรือถ้าใครสงสัยก็เขียนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของกระบวนการที่การเกิดของดวงดาวแล้วก็การเจริญเติบโตของดวงดาวแล้วก็การแตกดับของดวงดาวนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการตีความนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูนิดนึง Oracle Starseed Oracle นะครับดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจ โอเค Starseed Oracle นะฮะสำหรับสัปดาห์นี้คุณได้ Child of the Cosmos Child of the Cosmos แหมเข้ากับธีมที่เข้ากับเขาเรียกอะไรนะ Psyche <laughs> เข้ากับ เออ โอเคเข้ากับ Mantra นะภาษาฝรั่งเขาเรียก Mantra หรือธีมนั่นเอง Child of เอ่อ Child of the Cosmos อ่ะไปดูซิเขาว่าอะไรเขาบอก the, the intelligence of universe lie within you นะฮะ <laughs> เขาเรียกอะไร as above so below นั่นเองนะฮะ as above so below คืออะไรก็คือ เชื่อมต่อบนโลกข้างบนแล้วก็เชื่อมต่อข้างในจิตใจของตัวเองนะฮะเออเขาเรียกผมคิดว่าในสุภาษิตของไทยน่าจะประมาณว่า เอ่ออะไรนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั่นเองสิ่งที่เชื่อมต่อจากจักรวาลภายนอกจริงๆแล้วเกิดขึ้นจากตัวเรานะครับโอเคคราวนี้ Child of the Cosmos ในสัปดาห์นี้ in, in the intelligence the intelligence of the universe lie within you แสดงว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ความเฉลียวฉลาดหรือว่าปรัชญาหรือว่า wisdom นะฮะเออหรือหรือความรู้เนี่ยองค์ความรู้ของปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยจริงๆแล้ว lie within you นะฮะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองภาพกว้างมองคนนู้นคนนี้คนนั้นนะโดยเฉพาะเราอยู่ในธาตุลมนะในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นธาตุลมนะคุณเองมักจะแบบเธอคิดยังไงฉันคิดยังไงหรือว่ามีคนนู้นเข้ามาพูดคนมาบอกค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า เออจริงๆแล้ว คำตอบหรือกุญแจที่สำคัญเนี่ย lie within what lie within lies within you นะฮะ มันอยู่ข้างในตัวคุณจริงๆนะครับ แน่นอนคุณเองสามารถที่จะ รับฟังคำแนะนำจากบุคคลภายนอกได้ แต่ว่าต้องเอามาเทียบหรือต้องเอามาปรับใช้กับตัวคุณให้เหมาะสม นั่นคือสิ่งที่ Oracle กำลังจะบอกคุณตรงนี้นะฮะ อันที่สองนะครับผม Lost Land อือหือ Lost Land โอเค Lost Land นะฮะ Lost Land Soul memories and gifts you done bef you done this before อ่าแสดงว่าพลังงานจักรวาลในส่วนนี้เนี่ย นอกจากให้มองสิ่งที่อยู่ในตัวตนแล้ว step ต่อไปขั้นตอนต่อไปคืออะไร ขั้นตอนต่อไปคือคุณเองต้องดูว่า อะไรเกิดขึ้น ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในตัวคุณเอง คุณเชื่อคนคนนี้แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับ คุณเชื่อคนคนนี้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง คุณเองเคยเดินเส้นทางเส้นนี้แล้วเลือกเส้นทางเส้นนี้แล้ว แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง อันนี้คุณต้องใช้นะครับ โอเค ปิดท้ายพลังงานนะฮะเอ่อ Oracle คุณได้ crack crack it open <laughs> โอเค crack it open crack it open นะฮะ rock bottom surrender to alchemy of life นะฮะ เออ ผมรู้สึกว่าถ้าใครพยายามที่จะเอ่อต่อสู้หรือดึงดันในส่วนที่เหมือนกับคุณเองยัง ยังยื้ออยู่หรือยังทูซีอยู่หรือยังคิดว่าทำไปแล้วแล้วน่าจะพลิกสถานการณ์ใดๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์เออฉันทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ หรือฉันทุ่มเทงานอย่างนี้ แล้วทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่คุณเองต้องการ อันนี้อาจจะต้องบอกว่า เอ่อ surrender คือคุณเองต้องดำดิ่งเข้าไปจนถึงจุดต่ำสุดของมัน เข้าไปถึงก้นบึ้งของมันน่ะแล้วคุณเองพิจารณาว่าผลลัพธ์คุณพอใจหรือเปล่านะฮะหลังจากที่คุณเองถึงก้นบึ้งของมันแล้ว เข้าไปถึง rock bottom นะฮะคือก้นบึ้งของมันแล้วเนี่ย แล้วคุณมาตัดสินใจว่าคุณเองรับได้ไหม คุณรับได้กับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับต่อคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเองรับได้กับผลประโยชน์ถ้าพูดถึงเรื่องงาน ผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานของคุณ หรือในเรื่องของสถานการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะฮะโอเค และนั่นคือพลังงานจักรวาลที่ผมเอาฝากนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ โชคดีเทวรักษ์ ปิดท้ายแถมท้ายเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับผมถามว่าความรู้ในเรื่องของคริสตัลเนี่ยเอ่อต่อจาก rose quartz หมอปองจะทำ สร้อยเพิ่มเติมอีกไหม ผมคิดว่าผมทำนะฮะ เพราะตอนนี้ผมกำลัง คือกำลัง research อยู่กำลังค้นคว้าอยู่นะฮะ Crystal Pairings นะครับว่าตัว Rose Quartz นะฮะใครที่มี Rose Quartz อยู่ในมือนะฮะ โชว์เลยนะฮะ กำไว้นะครับผม Rose Quartz เนี่ย จริงๆมีคนถามว่า Rose Quartz เนี่ยให้ประโยชน์จากอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังตรงนี้แล้วกันนะฮะ อันที่หนึ่งเลยเนี่ย Rose Quartz นะครับผมในเรื่องของความหมายเนี่ย in ancient myths นะฮะ Rose Quartz was said to have been formed when goddess Aphrodite brushed against thorns while running to save her loves นะฮะ ก็คือมีเทพชื่อ Aphrodite นะฮะ เป็นเทพแห่งความสัมพันธ์เนี่ย เข้าไปช่วยเขาเรียก goddess นะ นางฟ้าใช่ไหม เข้าไปช่วยคนรักของเธอนะครับผม ชื่อ Adonis นะ It has always symbolized the power of love, renewal and uh, vitality นะครับผม ก็คือเป็นสัญลักษณ์ อันนี้ฟังนะ Rose Quartz เนี่ยหมายถึงสัญลักษณ์ของพลังแห่งความรักนะฮะ power of love พลังแห่งความรัก แล้วก็เรื่องของ renewal การฟื้นฟู ความสัมพันธ์นะครับผม แล้วก็ vitality คือ เขาเรียกอะไรดี ความมีชีวิตชีวา ความมีเขาเรียกอะ ความมีชีวิตชีวา alive นะฮะการความมีชีวิตชีวา คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำเพิ่มคืออะไร ก็คือผมจะไปดูว่าตัว rose quartz เนี่ยมัน pairing นะฮะ หรือว่ามันใส่คู่กันสวมใส่เนี่ย คู่กันกับอะไรดี นี่ โอเคไหมคราวนี้เขาบอกว่าอะไร as a pairing นะฮะ you can combine rose quartz with almost any crystals นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่คือคุณสามารถใส่ตัว rose quartz เนี่ยกับทุกๆคริสตัลที่คุณมีอยู่อยู่แล้วนะครับผม to create a softer, gentler energy คือบาง บางคริสตัล บางบางคริสตัลเนี่ยอาจจะ ให้ฤทธิ์ค่อนข้างแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว rose quartz เนี่ยจะค่อยๆเอ่อทำให้มันละมุนละมุนนุ่มนวลนะฮะ แล้วก็ smooth มากขึ้น นุ่มนวลอ่อนโยนมากขึ้น บางคนนี่แบบแทนที่จะแบบฟูฟ้าปูดปาดแบบนี้ก็จะทำให้มันนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ It's compatible with all varieties of quartz crystal นะ สามารถใช้กับทุกๆ quartz ไม่ว่าจะ clear quartz นั่นนะอ่าหรือว่าใช้กับ emerald นั่นเองนะฮะ emerald หรือ เอ่อใช้กับ rhodo rhodochrosite นะฮะ rhodochrosite นี่สีเหมือนกับตัว rose quartz เลยนะฮะ rhodochrosite นี่คือ emerald หรือหยกนะฮะ เออ ใช่หยกป่ะ ไม่ใช่หยกนะ emerald คือเหมือนหินสีเขียวเขาชื่ออะไร อืม เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ emerald มรกตมรกตใช่ใช่ถ้าเป็นหยกเนี่ยคือ jade อ่าแต่ว่า emerald นี่คือมรกตอ่ามรกตชื่อเหมือนน้ำมันมรกต <laughs> น้ำมันพืช สมัยอยู่ไทยนะมรกตอ่าโอเคทำไมนึกถึงน้ำมันพืชก็ไม่รู้นะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ Rhodochrosite นะฮะ rhodochrosite คงไม่ทำนะฮะเพราะ rhodochrosite สีมันเหมือนกับ rose quartz คงจะทำอันเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น เส้นต่อไปคงจะเป็น Emerald นั่นเองนะครับผมโอเคนะแล้วก็ถ้า ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคริสตัลก็เข้ามาถามได้นะฮะถ้าคอมเมนต์เอาคอมเมนต์ละมันหลุดไปไม่ได้ตอบนะก็เข้ามา ทักแชทไว้นะครับผมโอเคนะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะฮะติดตามคลิปใหม่ของหมอปองนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์